มาต่อกันที่สาวแอรินยุกตทัศน์นะคะ ที่แต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ เจ้าตัวก็ตั้งใจจะมีลูกเลยทันที แต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีลูกยากนะคะ ก็เลยต้องพึ่งวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ก็เตรียมผสมตัวอ่อนเป็นครั้งที่สองค่ะ ต้องเอาใจช่วยสาวแอรินยุกตทัศน์ให้สมหวังนะคะ หลังจากที่แต่งงานก็ตั้งใจที่จะมีทายาทเลยทันทีค่ะ แต่ว่าดันเกิดภาวะมีบุตรยาก ก็เลยต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เข้าช่วยนะคะ โดยแอรินเนี่ยได้ทำการผสมตัวอ่อนครั้งที่สองด้วยเทคโนโลยีเพื่อผู้มีบุตรยากค่ะ หลังจากเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้ง ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ลงคลิปพร้อมกับเปิดใจนะคะ บอกว่าได้รับผลข้างเคียงจากการฉีดยากระตุ้นทำให้อารมณ์เนี่ยสวิงพอเห็นอะไรก็ร้องไห้งอแงสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าขอให้รอบนี้เป็นการเก็บครั้งสุดท้าย เจอกันอีกทีตอนเป็นหมามีเลยแล้วกันนะคะ กอสซิปสตาร์บันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอริน มีทายาทอย่างที่หวังเร็วๆนะคะ